เอาละครับ เราต้องพูดกันด้วยความเป็นจริงแล้วว่าตอนนี้ผมใช้ชีวิตแบบ loser เว้ย อืม ผมใช้ชีวิตแบบไม่ได้สนเป้าหมายของตัวเอง ในเสาร์อาทิตย์เนี้ยผมใช้เวลาไปกับสิ่งที่ไม่ได้ทำให้ชีวิตของตัวเองดีขึ้นเว้ย <coughs> แทนที่ผมจะหยิบหนังสือมาอ่าน ผมกลับเลือกที่จะเลื่อนโซเชียลมีเดีย และอีกอย่างหนึ่งที่แม่งเป็นอะไรที่โคตรเสียดายเลยก็คือผมเล่นเกมเว้ย เล่นเกม คือเล่นเกมเป็นเรื่องปกติแต่คือผมเล่นเกมแบบนาน ยาวนานหลายติดต่อชั่วโมง โอ้โห มันอาจจะเป็นอาการที่เรียกว่าหมดไฟก็ได้นะ เพราะว่าคือทุกคนลองคิดดูผมทำงานมานานมาก ผมมีสามอย่างที่ต้องทำอะเรียน พัฒนาตนเอง แล้วก็ทำงาน สามอย่างเนี้ยผมทำวนซ้ำมาเรื่อยๆ สามสี่เดือนเว้ย สามสี่เดือนไม่มีไม่ค่อยมีเวลาพักเท่าไหร่นะ ผมทำแบบนี้มาเรื่อยๆวนซ้ำไปเรื่อยๆ ก็คือปกติผมก็จะทำแบบหนึ่งเดือน แล้วก็อีกหนึ่งเดือนจะหมดไฟ แต่รอบนี้ได้สามเดือนครับ โอ้ my god เป็นสถิติใหม่สถิติใหม่ของผม แต่ว่าเสียดายว่ะ ทุกคนดูเวลาที่ที่ผ่านไปดิ เออ ผมแม่งเสียเวลาให้กับโซเชียลมีเดียกับเกมนานมาก ผมทำงานแค่สามชั่วโมงเอง แล้วก็วันนี้เป็นวันที่ผมไม่ได้ทำงานเลยนะครับ ก็มีแค่ทำการบ้านตอนเช้าแล้วก็ที่เหลือก็เล่นเกมกับเลื่อนโซเชียลมีเดีย ผมไม่อยากจะเป็นคนแบบนี้อีกแล้ว ผมผิดหวังตัวเองแล้วก็รู้สึกสมเพชตัวเองมาก ที่ทำวันนี้ได้ออกมาแย่ คือการที่เราหลุดไฟไม่ไม่ใช่ดิ คือการที่เราหมดไฟแล้วก็ออกจากนอกลู่นอกทางเนี่ยมันก็เป็นเรื่องปกติใช่ไหม แต่เราก็ควรรีบที่รีบจะกลับมาให้ไวที่สุด ตอนนี้มันสองวันแล้วเว้ย อืม ผมไม่อยากจะเป็นคนที่อ่อนแอเหมือนเมื่อก่อนอะเมื่อก่อนนี่คือ บอกว่าจะพัฒนาตนเอง พัฒนาตนเอง แต่ก็มีเล่นเกม มีทำอะไรเรื่อยเปื่อยอะแบบคนปกติคนอ่อน คนที่อ่อนแอเขาทำกันอะทุกวันเว้ยนะ ผมไม่อยากเป็นคนเดิมอะแล้วผมก็จะเข้าสู่โหมดสปาร์ตันเว้ยอืม ใครรู้จักโหมดสปาร์ตันบ้างถามจริง น่าจะต้องมีคนรู้จักแหละ เพราะว่ามันเป็นโหมดพัฒนาตนเองที่แบบสุดขั้วจริงๆเว้ยนะ มันมันบอกว่ามันจะมี no fap มีออกกำลังกายสองครั้งต่อวันสองช่วงเวลาต่อวัน หลับนอนหลับไม่เกินสองทุ่มไม่ใช่ดิ นอนหลับไม่เกินยี่สิบสองนาฬิกาสองทุ่มนี่ถ้านอนหลับไม่เกินสองทุ่มนี่ก็ยากเหมือนกันนะครับ ยากสุดละ แล้วเขาก็บอกว่าห้ามแตะโทรศัพท์ ตอนตั้งแต่ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาขึ้นไป แล้วก็ตื่น เป็นเป็น challenge ที่แบบน่าสนใจมากเลย ผมจะลองทำดู ผมจะเริ่มพรุ่งนี้เลย แล้วผมก็จะเขียนกฎให้ใน ไอ จี ไปดูกันได้ แล้วผมก็เสียดายมาก ที่ตัวเองใช้เวลากับการเป็น loser เหมือนกลับไปดูคลิปตัวเองใน ไอ จี แล้วเหมือนโดนตัวเองด่าว่ะ เออ เป็นอะไรที่ ก็ก็เพิ่งรู้สึกเหมือนอย่างนี้เหมือนกัน เหมือนโดนตัวเองด่าเว้ย เหมือนโดนตัวเองในอดีตด่า อืมนะครับ เดี๋ยววันจันทร์ผมก็จะเริ่มกลับมาเหมือนเดิมอะผมจะอัดคลิปด้วยว่าผมทำอะไรไปบ้าง ในคลิปนี้ก็มีเพียงแค่เท่านี้ครับ เป็นคลิปสั้นๆแล้วกัน ออกมาบอกว่าที่ผมหายไปคือผมแบบ มันมีงานกีฬาสีอะไรพวกนี้ด้วยนะ ก็พยายามฝึกออกกำลังกายอะไรพวกนี้แต่ตอนนี้ไฟแม่งหมดไปแล้วอะตอนนี้ผมยังไม่ได้ออกกำลังกายเลย โอ้ my god เราคงต้องเริ่มต้นกันใหม่ละวันพรุ่งนี้ ครับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่เท่านี้ครับ สวัสดีครับ เจอกันโหมดสปาร์ตัน เก้าสิบ วัน